สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog นะครับนะถ้าชอบไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะนะไปเริ่มกันเลย บทที่391ครับชิงพลังเทพเจ้า เลือดเนี่ยของคู่ดินแดนรนนะครับแบบว่ารถลินเนี่ยร่างกายครึ่งท่อนขาดออกจากกันถูกแสงเนี่ยเส้นนั้นนะครับฟาดไรเนี่ยจนหลุดพร้อมกับเลือดสดเนี่ยจำนวนมากอักขระนะครับนะและอักขระส่วนหนึ่งเนี่ยย้อมท้องฟ้าจนเป็นสีแดงเลือด นี่มันผู้คนอ้าปากค้างไม่เคยคิดเลยว่าจะมีฉากนี้ทูตดินแดนเนี่ยสูงส่งตัวแทนแห่งระเบียบและกฎเกณฑ์ของที่นี่แต่กลับถูกฟันเช่นนี้วงแหวนวิเศษเนี่ยกลางนภากาอากาศส่องแสงสั่นเพียงแผ่วเบาทำให้ที่นั่นเนี่ยขมุกขมวยชั่วขณะชายลึกลับเนี่ยกากเลือดเห็นได้ชัดว่ากระตุ้นอาวุธล้ำค่าชิ้นนี้ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียพลังอย่างใหญ่หลวง เหล่าผู้กล้าเนี่ยกิ่งเกงตอนนี้มั่นใจนะครับได้ว่าพานุภาพที่ศาสตร์เนี่ยตาวุธนะปฐมกาลเนี่ยปล่อยออกมายังไม่ถึงเนี่ยขีดสูงสุดพลังอันน่าเกรงขามที่แท้จริงเนี่ยของมันคงน่ากลัวเนี่ยจนไม่อาจนับจินตนาการได้เพราะด้านบนเนี่ยมีอักขระไม่กี่ตัวเนี่ย ส่องแสงนับหาใช่เนี่ยทั้งหมดอักขระโบราณเนี่ยถี่ยิบบนมุมวงแหวนเนี่ยวิเศษราวกับเป็นตำราเนี่ยสวรรค์เล่มหนึ่ง มีเพียงไม่กี่ตัวที่ส่องแสงเนี่ยแวววับมันเป็น อาวุธล้ำค่าที่น่ากลัวปานใดกัน เหล่าผู้สูงศักดิ์เนี่ยต่างใจสั่นต่อให้เป็นบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยปีศาจเทพเจ้าขนานแท้เหล่านั้นเนี่ยคืนชีพมองเห็นฉากนี้ก็ต้องสะเทือนขวัญเนี่ยเช่นกันกระมังศาสตราวุธชนิดนี้พบเห็นได้ยากในโลกมนุษย์เช่นเดียวกับผู้คนที่จินตนาการไม่ออกว่าพลังยิ่งใหญ่ปานใดกันแน่ที่ทำให้วงแหวนวิเศษชิ้นนี้แตกวันนี้เหลือเพียง1 ใน 6สภาพที่แท้จริงต้องน่ากลัวเนี่ยมากเป็นแน่ไฟวิเศษเนี่ยเรืองระบำชายตรงกลางเนี่ย นะครับนะ เหาะเหินเนี่ยอย่างรวดเร็วมุ่งหน้าไปที่ นะไปกำราบทูตดินแดนพร้อมกับวงแหวนวิเศษพุ่งดิ่งลงมาด้วยเอาพานุภาพเนี่ยท่วมฟ้าท้องฟ้าเนี่ยหมายปราบปราม เสียงตู้มดังขึ้นจักรวาลเนี่ยวุ่นวายอัคระนานาชนิดพุ่งขึ้นตอนหนึ่งภูเขาไฟเนี่ยระเบิดที่นี่เนี่ยเดือดพล่านกลายเป็นมหาสมุทรเนี่ยของอัคระดังเดิมอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยตกใจคือทูตดินแดนที่ไร้ขาดหาได้ประสบวิกฤต กับการเนี่ยมีลำแสงนับโชติช่วงยิงออกมาจากดวงตาร่างกายขึ้นท่อนบนเนี่ยของนะครับเขาเนี่ยเคลื่อนนะครับนะตัวหลบส่วนครึ่งร่างเนี่ยกลับลุกไหม้ในตำแหน่งเดิม สวรรค์ฝูงชนเนี่ยอุทานร่างกายครึ่งหนึ่งของทูตดินแดนเนี่ยกลายเป็นพลังที่นับดั้งเดิมที่สุดมันเป็นโซ่ศักดิ์สิทธิ์ ระเบียบเส้นเนื้อเส้นเล่าเนี่ยก็ตัวนะครับนะกันเป็นแสงเนี่ยเจิดจ้าดวงหนึ่งนี่ ทุกผู้คนเนี่ยถอยหลังโดยไวนะคลื่นแบบนี้เนี่ยน่าตกใจเหลือเกินร่างกายทูตดินแดนอย่างรู้กลับสู่กฎเดิมเนี่ยกฎเกณฑ์ดั้งเดิมเพราะเขาเนี่ยก่อตัวจากกฎของโลกใบนี้เป็นทุนเดิมตอนนี้เขาใช้ร่างกายครึ่งท่อนกำราบชายลึกลับอักขระตัวแล้วตัวเราเนี่ยปรากฏขึ้นประทับตาเนี่ยบนอากาศพร้อมกับเปลวไฟแผดเผาจนฟ้าฟ้าทลายจักรวาลสั่นสะเทือนเสียงระเบิดเนี่ยดังรุนแรงแว่วมาเนี่ยชายลึกลับหน้าเปลี่ยนสีเขาไม่คิดว่าทูตดินแดนจะแข็งแกร่งป่านนี้ป้าหนึ่งเนี่ยรุมเทพเจ้าสวรรค์เนี่ยระเบิด พลังนะครับนะมหาศาลเนี่ยโหมซัดไม่จบสิ้นโซ่ศักดิ์สิทธิ์ระเบียบเนี่ยนะครับนะเป็นเส้นๆสมจริงกว่าโซ่เนี่ยสายโซ่ของจริงที่หลอมสร้างจากทองคำเสียอีก ส่งเสียงดังสวบพุ่งเนี่ยมาพันร่างกายเขาอย่างรวดเร็วบางก็ตึงวงแหวนวิเศษเนี่ยหมายชิงพลังเขาไว้หุบเลือดเนี่ยกระเด็นออกมาจากร่างกายชายลึกลับหัวไหล่ของเขาเนี่ยถูกทะลวงโซ่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยระเบียบทำลายสรรพสิ่งทุงพาเนี่ยร่างกายเขาไปส่องแสงระยิบระยับ นี่สถานการณ์รบจะพลิกผันแล้วมีคนกระซิบโซ่ศักดิ์สิทธิ์ของคู่ดินแดนน่ากลัวปานใดเมื่อชายเนี่ยนะครับนะเพื่อเข้าสู่ร่างกายก็จวนจะระเบิดแล้วอย่าว่าแต่เลือดเนื้อเลยแม้แต่โลหะที่ทนทานที่สุดก็คงแหลกละเอียดเละแควบจังหวะเนี่ยนะครับยังเนี่ยมีวงแสงนะวิเศษส่องแสงที่โซ่ศักดิ์สิทธิ์พันเกี่ยวรัดเนี่ยมากมายผูกมัดไว้อย่างแน่นหนาทำลายทูตดินแดนเนี่ยตะโกนลั่นไม้ทำลายชายลึกลับและชิงศาสตราวุธปฐมกาลชิ้นนี้ไปด้วยเพราะของสิ่งนี้เนี่ยพิลึกเกินไปไม่คิดว่าจะรบกวนนะระเบียบเนี่ยของโลกแห่งความว่างเปล่าทำลายเนี่ย ที่แห่งนี้ได้แกบโซ่ศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยพันวงแหวนนะวิเศษเนี่ยมุมนั้นขาดสะบั้นที่หานะครับนะนี่นะหาใช่สิ่งที่ชายลึกลับกระตุ้นแต่ศาสตราวุธชิ้นนั้นสั่นละลิกด้วยตัวมันเองกลิ่นอายเช่นนั้นเนี่ยน่ากลัวจนคนมากมายเนี่ยที่สุดเกิดนะครับเหตุเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดเหตุแบบว่าอ่อนเพลียนะครับอ่อนเพลียเรี่ยแรงสุดท้ายก็มีเสียงดังสวบโซ่ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นลำแสงทุกอนูถูกบดขยี้ในพริบตา นี่เนี่ยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ปานใดกันแม้แต่กฎเกณฑ์ของโลกแห่งนี้ก็ทำอะไรมันไม่ได้ถูกบดขยี้และทำลายเนี่ยอย่างไม่จบไม่สิ้นไม่เหลืออะไรเลย ขณะเดียวกันโซ่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทิ่มแทงเนี่ยชายลึกลับก็กลายเป็นจุดแสงจางหายไปเช่นนี้เองแม้วงแสงวิเศษเนี่ยจู่โจมก็ทำอันตรายเขาไม่ได้ของสิ่งนี้ร้ายกาจเหลือเกินและยังเนี่ยได้รับเลือดจากชายคนนั้นเชื่อมต่อกันเนี่ยนานแล้วจะปกป้องเขาในเวลาคับขันมีผู้สูงศักดิ์อุทานผู้คนเนี่ยมีสีหน้าช้าอาวุธล้ำค่าสูงส่งเช่นนี้เนี่ยยากจะพบเจอในโลกปรากฏว่าสร้างสัมพันธ์เนี่ยกับชายหนุ่มคนนี้หากมีเวลามากพอปล่อยเขาเติบโตต่อไปจะต้อง ยอมรับเขาเนี่ยโดยสิ้นเชิงเข้าสักวันถึงว่าเนี่ยเขาสามารถตะลุยไปทั่วดินแดนได้อย่างอิสระซ้ำยังคิดจะจับตัวเนี่ยนางฟ้าแห่งสำนักปิดฟ้าเมื่อมีวัตถุวิเศษแบบนี้เขาจะไปที่ใดเนี่ยในใต้หล้าก็ย่อมได้ ไกลออกไปนางฟ้าเย่ฉาเนี่ยกระวนกระวายมีสีหน้านะเคร่งขรึมเช่นนี้เนี่ยครั้งแรกอาวุธล้ำค่าชิ้นนี้เนี่ยเป็นวัตถุล้ำค่าสูงส่งอย่างแท้จริงเพียงพอจะเขย่าโลกทูตดินแดนเนี่ยหยุดอยู่ไกลๆสีหน้าเป็นกังวลเมื่อมีศาสตราวุธเนี่ยปฐมกาลเช่นนี้อยู่การโจมตีเขายากจะเกิดผลจัดนะครับนะทำให้เขาเนี่ยไม่อาจนับวางใจได้ แท้จริงแล้วฝูงชนเนี่ยไม่เพียงมีความรู้สึกหวาดกลัวชายลึกลับแต่ยังรู้สึกเนี่ยหมดคำพูดกับทูตดินแดนเช่นกันมองดูอย่างตะลึงงันต้องนะรู้สึกว่าเขาเนี่ยสูญเสียร่างกายไปครึ่งท่อนแล้วแต่ยังแลดูเนี่ยสบายดีเลือดไหลเนี่ยหยดติ้งๆตกลงมาจากฟากฟ้าเขาเนี่ยกลับไม่มีสีหน้าเจ็บปวดมีแค่ความเนี่ยเหม่อหมองเนี่ยเท่านั้นว้าวข้าประมาทเจ้าเป็นจริงสมกับเป็นจิตแห่งโลกใบนี้ยากจะทำลายคิดจะจับสังเกตเนี่ยบ่อเกิดของเจ้าเนี่ยนั้นยากมากทว่ายิ่งเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่มากเท่าใดบ่งบอกเนี่ยว่าสิ่งที่ข้าเนี่ยจะได้ก็ยิ่งใหญ่มากเท่านั้นสมกับเป็นสิ่งที่ทวยเทพเนี่ยทิ้งไว้ชายกลางเปลวไฟเนี่ยกล่าวฝูงชนเนี่ยนะครับหมดคำพูดเจ้านี่เนี่ยถือดีตามที่คิดกล้าพูดจากับทูตดินแดนเช่นนี้หากเป็นปกติทุกผู้คนเนี่ยคงหัวเราะเย้าคนเป็นแน่แต่ตอนนี้กลับรับมือได้ด้วยความเงียบงันเขามีเนี่ยปัญญานะครับนะตามคำพูดของเขาจริงๆสวบแสงวิเศษ5สีเนี่ยกระจายนะร่างกายครึ่งร่างของทูตดินแดนเนี่ยส่องแสงเริ่มสร้างใหม่อีกครั้งบำรุงซ่อมแซมอย่างรวดเร็วจวนจะคืนสู่สภาพเดิมแล้วเราผู้กล้าเนี่ยเบิกตากว้างด้วยความสะเทือนขวัญสมกับเป็นทูตดินแดนจริงๆเหนือข้อพิพากเนี่ยด้วยใดนะเพียงเนี่ยถึงเพียงนี้สูญเสียร่างกายครึ่งท่อนไปแต่ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟื้นคืนเนี่ยสู่สภาพนะเดิมทันใดนี่เป็นพลังขั้นใดกัน เราผู้สูงศักดิ์เนี่ยติดตามนะอย่างใกล้ชิดแต่ไม่อยากเนี่ยแต่ไม่นานก็ปล่อยวางเพราะร่างกายเนี่ยครึ่งร่าง นั้นเนี่ยเกิดจากกฎเกณฑ์ตอนนี้เนี่ยโซ่ศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายเส้นเนี่ยพุ่งมาก็ตัวการเนี่ยใหม่ย่อมสร้างร่างกายนะของเขาเนี่ยจนสิ้นเชิงนะครับนะจนแบบว่า เขาเรียกเสร็จสิ้นในบันดล นี่เนี่ยคือโรคแห่งความว่างเปล่าเป็นต้นกำเนิดของทูตดินแดนในเมื่อเขาเนี่ยเกิดจากกฎเกณฑ์ย่อมซ่อมแซมได้อย่างรวดเร็วเท่ากับว่าเขาไร้สิ่งใดเนี่ยเทียบได้แล้วฟันสิ้นเสียงตะโกนทูตดินแดนแสงสีสันเนี่ยก็ปรากฏนะครับนะคมมีดเนี่ยระเบียบจำนวนมากมายนะไปทวนโปรยปลายลงมาราวกับสายฝนน่ากลัวนักผู้คนเนี่ยนับถือและหวาดผวาในคราวเดียวกันหากเป็นคนอื่นคงจะยากพอพ้นหากไม่ระวังเนี่ยกฎระเบียบก็จาดลงมาคนทั่วไปจะเอาอะไรมาสู้คิดจะต่อต้านมีเพียงต้องเหนือกว่าที่นี่แทรกแซงระเบียบของที่นี่อยู่เหนือเบื้องบนเนี่ยเท่านั้น ผู้นะครับสูงศักดิ์ท่านหนึ่งเนี่ยพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมทว่าจะมีสักกี่คนเนี่ยที่มีความสามารถอย่างนี้เราคงมีแค่บุรุษล้ำเลิศเช่นสองพี่น้องตระกูลซือ พวกเขาเนี่ยสามารถนะรบกวนเนี่ยกฎเกณฑ์ฟ้าดินของที่นี่ให้วุ่นวายได้มีเช่นนั้นเนี่ยคงไม่ถูกนะเชื้อเชิญให้มารบกันบนสนามรบกลางฟ้าหรอกแต่บนโลกใบนี้มีบุคคลเช่นนี้กี่คนเล่าเสียงเนี่ยวิ่งนับดังขึ้นวงแหวนวิเศษเนี่ยส่องแสงหมอกควันเนี่ยเรือนรางกระจายตัวปกคลุมชายลึกลับคุ้มกันเนี่ยไว้ตรงนั้นตรงกันนะแสงสีสันเนี่ยลอยมาคมดาบเนี่ยระเบียบนะฟันลงมาแต่กลับไม่อาจทลายหมอกได้กฎแห่งเทพเจ้ายิ่งใหญ่เสียจริงแม้จะถูกเนี่ยยับยั้งเมื่อคู่เนี่ยเมื่ออยู่ที่นี่แต่ก็ยังน่ากลัวมากชายกลางเปลวไฟพึมพำในตาส่องแสงแล้วพูดว่าแต่ว่าร่างกฎเกณฑ์เนี่ยอมตะที่เจ้าว่าเมื่ออยู่ภายใต้อาวุธล้ำค่าของข้ามันก็รับมือเนี่ยไม่ไหว เขามั่นใจในตัวเองมากเมื่อกระพริบตาเนี่ยเปลวไฟสีแดงก็ลอยขึ้นพร้อมกับกลิ่นอายสังหารอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นดวงตามีปรากฏการณ์เนี่ยน่ากลัวของหกนะครับนะสังสารวัฏเนี่ยสรรพสัตว์นะทั้งหลายต้นไม้ใบหญ้าและสรรพสิ่งอัดแน่นอยู่ภายในยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมีดวงดาวนะมากมายกำลังโคจรคลื่นแบบนี้น่ากลัวเกินไปสะเทือนฟ้าเนี่ยสะเทือนดิน ขณะเดียวกันเนี่ยเลือดก็ไหลนะครับจากฝ่ามือเนี่ยหยดลงบนอาวุธล้ำค่านะไม่ขาดสายทำให้มันเนี่ยส่องแสงหน้าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมคลื่นพลังแทบจะทำลายจักรวาลทางนี้แล้ว ขณะเดียวกันเนี่ยเลือดก็ไหลนะครับจากฝ่ามือเนี่ยหยดลงมาจากอาวุธล้ำค่า ผู้คนเนี่ยพบอย่างตกใจว่าอักขระบนวงล้อส่องแสงเพิ่มอีกนะครับสองมุมแม้เทียบกันแล้วเนี่ยมันยังน้อยมากแต่พลังเพียงพอจะทำให้ทุกผู้คนเนี่ยหวาดผวาสงครามตัดสินชนะ นะครับนะตัดสินชัยชนะเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วชายกลางเปลวไฟนะครับก็รู้ว่าต้องเหนือกว่ากฎเกณฑ์ของที่นี่จึงจะฆ่าทูตดินแดนได้ นำรอยตานับดั้งเดิมของเขาเนี่ยมีเพียงศาสตราวุธเนี่ยชิ้นนี้ที่ทำได้ ทูตดินแดนนะครับหน้าเปลี่ยนสีลงเนี่ย นะครับนะลงมือสุดความสามารถร่างเขาเนี่ยเรือนรางกลายเป็นอัครากลุ่มหนึ่งเจิดจ้าพาตาประสานเป็นหนึ่งกับฟ้าดินส่งเสียงดังกึกก้องก็กวนโลกใบนี้กำราบ เสียงดังสนั่นเนี่ยหวั่นไหวไม่ใช่แค่การข่มขวัญเท่านั้นซ้ำยังเนี่ยเป็นวิชาวาจาสิทธิ์เมื่อเอ่ยวาจาเนี่ยวิชาก็จะเกิดผลนี่เป็นการเนี่ยชนกันครั้งใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยลงมือสุดความสามารถ ที่นี่เนี่ยถูกอักขระดั้งเดิมนะท่วมท้นเนี่ยล้วนเป็นพลังของบ่อเกิด จะเห็นได้ว่าวงแหวนปฐมกาลได้เปลี่ยนอย่างสมบูรณ์เหนือกว่าเนี่ย กฎของที่นี่ทำให้นะคนเนี่ยประวัติพันพึงแม้แต่ทูตดินแดนเนี่ยก็บาดเจ็บร่างกายแตกระแหงเนี่ยอยู่หลายคาแต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนเกิดของคู่ดินแดนเขาสามารถฟื้นฟูร่างกายตนเองเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องและแม้ชายกลางเปลวไฟจะมีอาวุธล้ำค่าเนี่ยสูงส่งแต่ก็ถูกเนี่ยตอบโต้จนกากเลือดจัด ของเนี่ยเส้นมาสักหน่อยเขาตะโกนเนี่ยเสียงดังผู้ติดตามของเขาเนี่ยลงมือสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์หลายตัวเนี่ยคลุ้มคลั่งเปิดฉากสังหารนักพจน์ขณะเดียวกันก็ปล่อยเลือดของตนเองไหลไปยังวงแหวนวิเศษเนี่ยกลางอากาศนอกจากนี้สิ่งที่ทำให้นะผู้คนเนี่ยตกใจเนี่ยคือปีศาจสาวก็ลงมือเช่นกัน และชายชราสองท่านเนี่ยข้างกายนั้นก็เปิดฉากโจมตีสังหารคนชุดดำที่โจมตีพวกเขาเนี่ยก่อนหน้านี้โยนเข้าไปในสนามรบเราวีรชนตกตะลึงปีศาจสาวร่วมมือกับชายลึกลับคนนั้นแล้วพวกเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรหรือ จำเป็นต้องลงมืออย่าลืมว่าชื่อสำนักเนี่ยของพวกเขาคือ ชื่อว่า ตัดฟ้าใหญ่จะพลาดโอกาสตัดเอาต้นกำเนิดเนี่ยของเทพเจ้าเนี่ยครั้งนี้เรา ผู้สูงศักดิ์เนี่ยท่านหนึ่งกระซิบเผยความจริงแบบนี้ออกมา นี่เนี่ยเป็นสงครามครั้งหนึ่งชายกลางเปลวไฟเนี่ยสู้รบโรมรันกับทั่วดินแดนอาวุธล้ำค่าชิ้นนั้นส่องแสงเนี่ยแข็งแกร่งนะครับมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งมีชีวิตที่วายชนที่นี่กลายเป็นสายเลือดและลำแสงเนี่ยถูกดูดซับเข้าไปทั้งหมดทั้งสิ้นตูมฟ้าถล่มดินทลายภูตผีร่ำไห้เทพเจ้าแผดร้องที่นี่ราวกับจะพังพินาศจักรวาลมืดมนดวงดาราไร้แสงประหนึ่งดาวดวงแล้วดวงเราเนี่ยหล่นร่วงหกสังสารวัฏชายลึกลับตะโกนลั่นในดวงตาของเขาเนี่ยมีสรรพสิ่งโรยลา สิ่งมีชีวิตทั้งปวงเนี่ยเริ่มนับวัฏจักรใหม่รวมถึงดาราจักรและจักรวาลต่างก็วอดวายเข้าไปในหกสังสารวัฏขณะเดียวกัน มุมนะครับวงแหวนเนี่ยก็ส่องแสงอัคราเนี่ยด้านบนนั้นสว่างขึ้นมากประสานเป็นหนึ่งเดียวกับเคล็ดวิชาเนี่ยหกชนิดที่เขาเนี่ยเป็นผู้สำแดงเปิดฟ้าเนี่ยแยกดินแดน วิวัฒนาการเนี่ยหกวิชาเพื่อเป็นวัฏจักรใหม่ปรากฏการณ์น่ากลัวท่วมท้นท้องฟ้า ทุกผู้คนเนี่ยกลัวเกรงนะเกิดความกระวนกระวายจากก้นบึ้งของหัวใจนี่เป็นปรากฏการณ์อะไรกันใหญ่จึงปรากฏเนี่ยให้เห็นในโลกมนุษย์ได้สงครามนี้ดูเดือดนักและน่ากลัวมากเหนือความคาดหมายของผู้คนสุดท้ายเนี่ยมุมวงแหวนก็ส่องแสง หมอกควันเลืองรางเนี่ยบดบังท้องฟ้าปกคลุมทั่วดินแดนสาดทอแสงหกวิชาเนี่ยลงมาห่อหุ้มตัวเขาเนี่ยพร้อมกันไม่ทั่วดินแดนร้องร่างครั้งนี้เนี่ยเขาสลายตัวกลายเป็นดวงแสงนะ10 กว่าดวงไม่กล้าเนี่ยก่อเกิดเนี่ยใหม่ได้ นะครับผู้คนเนี่ยต่างสูดหายใจนะเย็นทั่วดินแดนเนี่ยถูกสังหารแล้วหรือนี่มันราวกับเรื่องเหนือจินตนาการ ทุกผู้คนต่างนะไม่อยากเชื่อแต่เนื่องหน้าเนี่ยมันเป็นความจริง ทั่วดินแดนแตกสลายเนี่ยเป็นรอยตานับดั้งเดิมเนี่ย10 กว่าดวงกระจัดกระจายกาอากาศกฎเกณฑ์ของที่นี่ยุ่งเหยิงเนี่ยสุดแสนในตอนนี้หลายล่าเนี่ยเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วชายลึกลับเนี่ยกากเลือดพุ่งผ่านไปนะพร้อมกับศาสตราวุธปฐมกาลเริ่มเก็บสิ่งที่เขาต้องการระยะนี้เนี่ยมีใจตระหนักรู้ต้องการกฎแห่งเทพเจ้ามาศึกษาวันนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเมื่อวาจานี้ถูกเปล่งออกมาฝูงชนก็หน้าถอดสีเนี่ยอย่างยิ่ง ใช้กฎเกณฑ์เทพเจ้ามาจุดประกาย นับทางสว่างของตนนี่เป็นความเหนือธรรมชาติปานใดกันเราวีรชนต่างเนี่ยหวาดผวาชิงแสงวิเศษผ้าพายอาภรณ์ปีสวัยนางฟ้าเย่ฉานก็เคลื่อนไหวแล้วพุ่งเข้าสนามรบช่วงชิงต้นกำเนิดเหล่านี้ นอกเหนือนะครับจากนี้ยังมีปีศาจสาวที่ลงมือนานแล้วสำแดงหลักการเนี่ยลึกลับแห่งสำนักเนี่ยตัดฟ้าที่นี่อย่างแท้จริงเมื่อสำแดงหลักการแข็งแกร่งนับยิ่งเนี่ยเช่นนี้ทำให้ฝูงชนเนี่ยสั่นละลิกสวบ ผู้สูงศักดิ์นะคนอื่นเนี่ยก็ลงมืออย่างอดทนเนี่ยไม่ไหวเพราะนี่เป็นต้นกำเนิดกฎเกณฑ์ที่เทพเจ้าทิ้งไว้แม้ยากจะจับหลักการเนี่ยลึกลับภายในได้แต่หากได้บางส่วนมาก็สามารถศึกษาทำให้ตนเนี่ยบรรลุได้แน่นอนว่าซือหาวเองก็ไม่อยู่เฉยซ้ำเนี่ยยังเก็บเกี่ยวมหาศาลชิงรอยนะตาดั้งเดิมเนี่ยได้หลายดวงในเสี้ยววินาทีตูมแต่ถ้าว่าสิ่งที่โชคร้ายคือรอยตาหลายดวงที่เขาเพ่งเล็งเนี่ยตรงนั้นกลับเป็นสิ่งที่ชายลึกลับต้องการจึงเกิดการปะทะอย่างเรียงไม่ได้แต่ว่าชายลึกลับกลับโจมตีแล้วพูดว่าติดตามข้าข้าจะให้เจ้าดูเนี่ยต้นกำเนิดทั้งหมดเหล่านี้ เมื่อเขานับลงมือย่อมน่ากลัวอย่างที่สุดมุมวงแหวนเนี่ยส่องแสงกลิ่นอายในปฐมกาลแผ่กระจายอัดลงมาข้างล่างขณะที่ฝูงชนเนี่ยหวาดหวั่นรู้สึกว่าซือหาวเนี่ยจะถูกจับตัวทุกอย่างก็เปลี่ยนไปคือลึกลับเนี่ยระเบิดที่นี่ปกคลุมที่นี่ เจดีเนี่ยบนเส้นผมนางซือหาวเนี่ยสั่นสะเทือนไอเรือนลางเนี่ยโหมซัดเริ่มต่อต้านวงแหวนวิเศษเนี่ยซาตาวุธปฐมกาลมุมนั้น นะครับนะโอเคเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ